ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมกันนั้นก็คงมอบกายถวายชีวิตไว้ในพระรัตนตรัยแล้วเป็นความประเสริฐสูงสุดและเป็นความปลอดภัยอันสูงสุดนะคะเพราะเรานั้นได้มอบกายถวายชีวิตไว้ กับคนที่เป็นบุตรภรรยาสามีมาแล้วมากมายเป็นอเนกแต่นั้นก็ไม่เคยพ้นจากทุกข์ได้จริงแต่ในชาตินี้เราจะพ้นจากทุกข์ได้จริงจากการศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนที่พระองค์ตรัสไว้อย่างงดงามไพเราะโดยยิ่งค่ะขณะนี้เราศึกษาในคัมภีร์วิสุทธิมรรคในเรื่องของสมาธินิเทศในจตุธาตุววัฏฐานนะคะโดยอาศัยพระสูตรสามพระสูตรคือมหาหัตถิปโทปมสูตรในราหุโลวาทสูตรและในธาตุวิภังคสูตรค่ะซึ่งมีความไพเราะอย่างยิ่งนะคะโดยนัยยะที่มีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยแต่ส่วนที่เหมือนกันก็คือทรงแสดงในเรื่องของมหาภูตรูปโดยเป็นตัวแทนของธาตุสี่ค่ะ ในมหาหัตถิปโทปมสูตรนั้นก็กล่าวถึงอริยสัจสี่ซึ่งในแสดงเรื่องทุกขอริยสัจนั้นก็คืออุปทานขันธ์ห้าซึ่งมีรูปในรูปนั้นก็คือมหาภูตรูปสี่อันเป็นธาตุสี่นั่นเองนะคะแสดงในยะเดียวกันนั้นก็คือ ปฐวีธาตุมีอยู่ยี่สิบอาการอาโปธาตุมีอยู่สิบสองอาการเตโชธาตุมีอยู่สี่อาการวายโยธาตุมีอยู่หกอาการส่วนลักษณะอื่นๆนั้นก็แสดงนัยยะแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยในราหุโลวาทสูตรนั้นแสดงโดยธาตุห้าซึ่งเพิ่มมาคืออากาศธาตุค่ะและแสดงโดยพรหมวิหารสี่และอานาปานสติเพิ่มขึ้นมาส่วนในธาตุวิภังคสูตรนั้นแสดงโดยนัยยะของธาตุหกอันเป็นตัวแทนของขันธ์ห้าประกอบด้วยปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุและวายโยธาตุโดยนัยยะเดียวกันและมีเพิ่มเติมก็คืออากาศธาตุและวิญญาณธาตุอันเป็นที่ตั้งรวมของอุปทานขันธ์ห้าทั้งหมดนั่นเองนะคะแสดงกับพระเจ้าปกุสาติที่มีความเคารพพระบรมศาสดาโดยอาศัยพระสหายซึ่งไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนได้ส่งสารไปแสดงพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณอย่างละเอียดรวมทั้งแสดงถึงอานาปานสติซึ่งเป็นปัจจัยให้ท่านพระเจ้าปุกุสาตินั้นได้เจริญเข้าสู่ฌานสี่หลังจากนั้นออกบวชถวายบูชาแด่พระบรมศาสดาเสด็จพระราชดำเนินจากตักกศิลาผ่านกรุงสาวัตถีเป็นระยะทางหนึ่ง ร้อยเก้าสิบสอง โยชน์เสด็จผ่านจากสาวัตถีไปราชคฤห์เป็นระยะทางอีกสี่สิบห้าโยชน์หลังจากนั้นจึงได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาและได้ฟังธาตุวิภังคสูตรดังที่กล่าวไปโดยย่อนะคะหลังจากที่ท่านได้ตรัสรู้เป็นพระอนาคามีก็ได้รู้ว่าบุคคลที่แสดงธรรมอยู่นั้นคือพระบรมศาสดา จากตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดนะคะที่พระบรมศาสดาได้ตรัสไว้ดังนี้ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตค่ะ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะซึ่งท่านไม่ได้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก่อนเลยแต่เมื่อตรัสรู้โลกุตตรธรรมเป็นพระอนาคามีท่านจึงรู้ได้ทันทีว่าบุคคลนี้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นต่อจากนี้เรามาร่วมกันศึกษาต่อในสมาธินิเทศจากวิสุทธิมรรคต่อดังนี้ค่ะในพระสูตรนั้นคือในมหาหัตถิปโทปมสูตรนะคะมีขยายความบทที่ยังไม่กระจ่างดังต่อไปนี้คำว่าอันเป็นไปภายในเฉพาะตัวทั้งสองนี้เป็นชื่อของสิ่งที่เป็นนิยกะสิ่งที่เกิดในตนอธิบายว่าเนื่องกับสันดานของตนชื่อว่านิยกะนิยกะนี้นั้นฉันเดียวกับคำพูดในหมู่หญิงในโลกเขาย่อมเรียกว่าอธิถีคำเฉพาะของผู้หญิงฉันใดเรียกว่าเป็นภายในเพราะเป็นไปในตน เรียกว่าเฉพาะตนเพราะอาศัยตนเป็นไปฉันนั้นคำว่าหยาบคือเข้มคำว่าแข็งคือกระด้างในคำเหล่านั้นคำที่หนึ่งบอกลักษณะคือหยาบนั่นเองนะคะคำที่สองบอกอาการเพราะว่าปฐวีธาตุมีลักษณะเข้มแข็งปฐวีธาตุนั้นมีอาการหยาบเพราะเหตุนั้นจึงเรียกว่าแข็ง คำว่าอันปุถุชนยึดมั่นคือยึดถืออย่างมั่นได้แก่ถืออย่างแน่นอย่างนี้ว่าเรา ว่าของเราดังนี้ความว่าจับแล้วคลำแล้วคำว่าเสยถีดังนี้เป็นนิบาตความของนิบาตนั้นว่าหากจะถามว่าข้อนั้นได้แก่อะไรแต่นั้นเมื่อจะแสดงสิ่งที่ถามถึงนั้นจึงกล่าวคำเป็นต้นว่าผมขนอันหนึ่งในที่นี้บัณฑิตพึงทราบว่าท่านแสดงปฐวีธาตุโดยอาการยี่สิบโดยรวมมันสมองเข้าในเยื่อกระดูกด้วยด้วยบทว่าก็หรือสิ่งอะไรอะไร แม้อื่นสงเคราะห์ปฐวีเข้าในส่วนทั้งสามที่เหลือท่านผู้มีปัญญาดีทั้งหลายเมื่อจำลักษณะที่เป็นลักษณะเข้มแข็งหรือหยาบได้แล้วนะคะสำหรับท่านผู้มีปัญญาไม่แข็งแรงมากพอก็ค่อยๆส่องไปทีละอาการจึงจะประสบความสำเร็จในการเข้าสู่อุปจาระค่ะและต้องส่องไปอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องซึ่งเดี๋ยวท่านจะแสดงในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะสภาพที่เอิบคืออาบไปสู่ที่นั้นๆโดยความเป็นของซึมแทรกไปเหตุนั้นชื่อว่าอาโปสภาพที่ไปแล้วในสภาพที่ซึมซาบทั้งหลายมีอย่างต่างๆด้วยสามารถแห่งสภาพที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานเป็นต้นเหตุนั้นชื่อว่าถึงความซึมซาบสิ่งนั้นได้แก่อะไรได้แก่สิ่งที่ลักษณะเอิบอาบแห่งอาโปธาตุซึ่งในลักษณะของอาโปธาตุนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นแต่เป็นลักษณะเอิบอาบที่สามารถรู้ชัดได้ด้วยทางใจนะคะเพราะฉะนั้นปัญญาที่สอดส่องไปในอาการเหล่านี้ซึ่งมีอยู่สิบสองอาการอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะในลักษณะที่เป็นความเอิบอาบของอาการทั้งสิบสองอาการอันประกอบด้วยดีเสมหะเป็นต้นส่วนที่ชื่อว่าไฟด้วยอำนาจความร้อนชื่อว่าถึงความเร่าร้อนเพราะเหตุที่ไปแล้วในภาวะที่ร้อนทั้งหลายตามนัยยะที่กล่าวแล้วสิ่งนั้นได้แก่อะไรได้แก่สิ่งที่มีลักษณะที่อบอ้าวคำว่าก็ด้วยสิ่งใดความว่าด้วยสิ่งที่นับว่าไฟใดกำเริบแล้วกายนี้ย่อมเร่าร้อนคือเกิดร้อนรุ่มด้วยภาวะที่ต้องแก่ประจำทุกวันเป็นต้นไฟแก่ไฟชราไฟป่วยไข้ไฟช่วยย่อยใช่ไหมคะทั้งหลายเหล่านี้แตกต่างกันออกไปในแต่ละช่วงเวลานะคะแต่ไฟที่เกิดอยู่สม่ำเสมอนั้นก็คือไฟชราซึ่งทำให้เราทั้งหลายนั้นมีความแปรปรวนทรุดโทรมไปตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังไปจนถึงทุกส่วนของกายนี้ความว่าด้วยสิ่งที่นับว่าไฟใดกำเริบแล้วกายนี้ย่อมเร่าร้อนคือเกิดร้อนรุ่มด้วยภาวะที่ต้องแก่ประจำทุกวันเป็นต้นคำว่าและเป็นเหตุให้โทรมคือเป็นเหตุให้กายนี้คลำคลาคือให้ถึงความเป็นผู้มีอินทรีย์พิกลสิ้นกำลังและหนังเหี่ยวผมงอกเป็นต้น คำว่าและเป็นเหตุให้ถูกเผาผลาญคือสิ่งใดกำเริบแล้วกายนี้ย่อมถูกเผาและบุคคลนั้นคร่ำครวญอยู่ว่าเราย่อมถูกเผาเราย่อมถูกเผาดังนี้ย่อมหวังการทาน้ำมันเนยที่เคี่ยวแล้วร้อยครั้งปล่อยให้เย็นและน้ำมันจันทร์เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะยุคใหม่คงไม่ต้องอาศัยน้ำมันเนยอะไรแล้วนะคะแต่อาศัยสิ่งที่เขาเรียกว่าโลชั่นหลากหลายเหลือเกินที่มีกลิ่นหลากหลายวิจิตรด้วยอำนาจบุญที่สั่งสมกันเอาไว้นั้นล่ะค่ะในยุคปัจจุบันจึงไม่ต้องทำเองแต่ต้องอาศัยปัจจัยที่แสวงหามาด้วยแรงกายกายนี้จึงเป็นของไม่น่ารักไม่น่าเจริญใจใช่ไหมคะมีแล้วก็ต้องเหนื่อยยากด้วยอาการต่างๆตั้งแต่ต้องศึกษาแสวงหาความรู้เมื่อมีความรู้แล้วต้องแสวงหางานมาทำเพื่ออะไรเพื่อให้อาหารอันเป็นปัจจัยสี่ทั้งสิ้นอันมีเสื้อผ้าอาหารเสนาสนะคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารซึ่งสิ่งเหล่านี้ในน้ำมันที่ทาเนื้อทาตัวนั้นบางครั้งก็มีความจำเป็นนะคะเนื่องจากบางท่านนั้นมีผิวอ่อนก็ต้องทาเครื่องที่ชโลมเพื่อให้ผิวนั้นดำรงอยู่ได้ไม่แตกสลายไป อันประกอบด้วยน้ำมันมะพร้าวบ้างน้ำมันงาบ้างในยุคนี้ถึงที่เราเรียกว่าโลชั่นหลากหลายมีราคาแพงแน่นอนว่าปัจจัยทั้งหลายที่ได้มาจากการแสวงหาด้วยอาชีพที่สุจริตบ้างไม่สุจริตบ้างมาใช้เพื่อเหตุแห่งการดำรงไว้ซึ่งกายนี้ค่ะซึ่งในขณะนี้กล่าวแค่ส่วนของหนังเท่านั้นนะคะส่วนอื่นๆอีกมากมายเช่นกระดูกนั้นก็ต้องบำรุงดูแลด้วยอาหารที่ต้องอาศัยสิ่งที่เราเรียกว่าธาตุดินในอาหารต่างๆยุคใหม่เขาก็เรียกว่าแคลเซียมบ้างฟอสฟอรัสบ้างสิ่งเหล่านี้คือธาตุดินนั่นเองซึ่งไม่มีบุคคลใดจะเลิศเสมอด้วยพระบรมศาสดาค่ะ สิ่งเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์มีหลากหลายหลายชื่อมากมายแต่พระองค์นั้นบัญญัติแล้วจะมีลักษณะอาการอย่างเดียวกันแม้ในอดีตปัจจุบันอนาคตหยาบละเอียดสามประณีตทั้งที่อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ก็มีลักษณะอย่างเดียวกันทั้งสิ้นหากเป็นธาตุดินแล้วก็ต้องเป็นอย่างเดียวกันธาตุน้ำก็อย่างเดียวกันธาตุไฟนั้นเล่าก็เหมือนกันค่ะ คนที่ได้บังเกิดแล้วในพระพุทธศาสนานั้นจึงเป็นบุคคลที่สั่งสมบุญไว้เป็นอเนกจริงๆนะคะที่ได้มาศึกษาพระธรรมคำสอนอันประเสริฐนี้เกิดจากสัพพัญญุตญาณที่ต้องอาศัยเวลาในการบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศแล้วมาปฏิบัติด้วยพระองค์เองเพื่อแทงตลอดในอริยสัจค่ะเราจึงได้ศึกษาในพระธรรมอันประณีตเหล่านี้และได้รู้ชัดความจริงของทุกขอริยสัจที่เป็นรูปธรรมนั้นว่ากอบด้วยมหาภูตรูปสี่หรือที่เราเรียกว่าธาตุสี่นั้นเองไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาดังที่ยึดมั่นด้วยตัณหาด้วยมานะและด้วยทิฏฐิค่ะ และลมอันเกิดแต่พัดใบตาลคำว่าให้ของบริโภคของดื่มของเคี้ยวของลิ้มถึงความย่อยไปด้วยดีคือเป็นเครื่องถึงความย่อยไปคือหายไปโดยความเป็นรสเป็นต้นด้วยดีแห่งของบริโภคมีข้าวสุกเป็นต้นนี้หรือเครื่องดื่มมีน้ำเป็นต้นหรือของเคี้ยวมีแป้งและอาหารว่างเป็นต้นหรือของลิ้มมีมะม่วงสุกน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้นนี้ก็มีในบรรดาลักษณะเหล่านี้ลักษณะสามข้างต้นมีเตโชธาตุเป็นสมุฏฐานลักษณะหลังมีกรรมเป็นสมุฏฐานอย่างเดียวในที่นี้ก็คืออะไรคะที่เราเรียกกันยุคใหม่ว่าน้ำย่อยนั่นเองนะคะมีกรรมเป็นสมุฏฐานค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ